ค่ะก็สวัสดีค่ะ วันนี้วิวเกษตรทำดีนะคะ มาอยู่ที่เอ่อสวนอินทผลัมนะคะของไร่
ไล่ วราลี
พี่วราลีนะคะ
<laughs> พี่นกนี่
ใช่ค่ะ หรือว่าพี่นกของเรานี่เองนะคะ
รีวิวหน่อยครับพี่
เอ่อพันธุ์อะไรนะคะพี่
นี่อัมเอสดาฮานค่ะ
อัมเอสดาฮานนะครับ
นี่เป็นต้น
เมื่อกี้ได้ชิมแล้วหวานเฉียบเลย
สามเจ็ด
ชิมชิมเลยชิมที่ต้นเลยก็ได้
โอ้โห <laughs>
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษเหรอคะ
นี่
อ๋อ ที่นี่ปลอดสารพิษนะคะ
บาฮีบาฮีบาฮี
อันนี้บาฮี
ไม่เขาแบบ
อันนี้บาฮีค่ะ มาดูกัน ดูมาดูโหต้องคุมขนาดนี้เลยนะ
โอ้ต้องคุมขนาดนี้เลย
ยังแดงไม่ยังเหลืองไม่มาก
ดูแลดีมาก
กี่ปีเก็บเกี่ยวได้ครับพี่
สามปีค่ะ
อืม
ถ้าถ้าปลูกลงดินไปแล้วสามปีถึงจะเก็บเกี่ยวได้
อืม อืมมาดูกัน
อืม
ว้าว อันนี้พันธุ์บาฮีนะคะ
ค่ะอันนี้ยังไม่จัด
ยังไม่จัด
แต่พอเอาได้อยู่แต่ว่ายังไม่จัด
อ๋อ
ติดลูกเขียวเยอะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูพันธุ์อื่นๆบ้างเนาะ
ดูโคนิซี่
โคเนซี่
โคนิซี่ผลสีแดง
ที่นี่กี่ต้นครับพี่
นี้มันจะอยู่โคนิซี่ปีนี้ออกประมาณเอ่อสามสิบกว่าต้น
อืมแล้วแล้วทุกทุกทุกพันธุ์รวมกันแล้วครับ
น่าจะประมาณหกสิบค่ะ
อ๋อ
ดูโคนิซี่
โหก็กว้างมากเลยครับพี่
อันนี้โคนิซี่ไปดูต้นที่มันจะ
<laughs>
เพิ่งจะห่อไปมันมีหลายรุ่นโคนิซี่อ่ะ
อืม
โคนิซี่มันจะออกเรื่อยๆ
ครับ
จ้ะเนี่ยเพิ่งจะออกเนี่ยยังไม่แตกลองจับเลยลองจับ
อันนี้สังเกตยังไงพี่
ก็นี่ค่ะมันมันโผล่ขึ้นมาแบบเนี้ยเนี่ยโผล่มาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะแตกแต่เราก็เอาตัวผู้มาผสมแล้วก็คุมไว้แบบเนี้ย
อืม อ๋อแล้วมันก็จะโค้งลงมา
อุ้ยค่ะก็เราต้องโค้งให้มันค่ะอันนี้ก็
อันนี้ลูกน้อยๆลูกน้อยๆเหมือนลูกหมากเลย
อันนี้อันนี้ก็อันนี้พันธุ์อะไรคะบางทีอันนี้ผสมไปเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสาม
อืม
อันนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ไม่ครบนะ
พูดแต่สวยแล้ว
ต้องครบ
อุ้ยอันนี้สวยมาก
อันนี้ยังไม่ได้อายุพันธุ์นี้เขาจะมีเอกลักษณ์ติดฝาดติดฝาดค่ะ
อ๋อ ใช่
ถ้าได้อายุแก่จัดๆก็ความฝาดก็จะน้อยลง
อืม
ที่หนูลองไปแล้วใช่ไหมคะพัน
นี่ใช่
ผมเห็นขายที่แมคโครครับห้าร้อยห้าร้อยกรัมมั้งสองเก้าเก้า
ก็จะประมาณนั้นแหละค่ะในห้างอ่ะ
ครับ
แต่สวนเราก็
อืม
นี่เหมือนหมากเลย
ขายราคาชาวสวน <laughs> ขายราคาชาวสวน อันเนี้ยเดี๋ยวก็จะแดงถ้ามันเอาได้อายุแบบนี้ก็จะประมาณนี้
อืม
ถ้าอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวเราก็จะโน้มจันทร์มันลงมา
อืม
มัดแบบนี้
อืมอืมอืม
เป็นไงน้องวิวมาอยู่สักเดือนไหม
โอ้โห
เมื่อกี้ไปไหนมานะเมื่อกี้เนี่ย
เอ่อป่าอ้อยค่ะ
<laughs>
ไปเจอ บรรยากาศแบบรถ
นี่ยังเขียวๆอยู่มันยังไม่ได้อายุเนี่ยเห็นไหม
รถติด อ๋อแต่ว่าเดี๋ยว
ยังเขียวๆอยู่ เดี๋ยวมันก็จะแดง
คือถ้าได้ประมาณขนาดนี้เราก็โน้มแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมันก็จะแดงอันนี้ยังไม่ได้ห่อกระดาษ
อ๋อ
อู้แต่ใบมันคมมากเลยนะ
ระวังนะระวัง
จิ้มหัวทะลุได้เลยนะ
อันนี้ที่จริงต้องห่อกระดาษละพอดียังไม่ว่าง
ใช่ ใบแข็งมาก
อืม
เนี่ยระวังทิ่มโดนบ่อย
จริง เมื่อกี้ลองดูแล้วลองโดนดูแล้ว
ประมาณสามรอบแล้วครับพี่
ทำอินทผลัมนี่
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับ
มีแต่หนามเต็มมือเต็มเลย
น่าจะซิบซิบแล้ว
ลองโดนดูแล้วเมื่อกี้
ผมว่าจะซิบซิบแล้วดูแล้วเลือด
อันนี้ก็ผสม
อืม
นี่ก็ยังไม่ได้อายุอ่ะผสมสิบหกเดือนสามก็
อืม ผสมคือพี่ทำไงนะมันวิธีการ
ก็คือเวลามันแตกอย่างมันแตกเนาะ
ครับ
เมื่อกี้มัน มันด่าเมื่อกี้พอมันแตกมาแล้วก็เอาตัวผู้มาพ่นใส่
อ่า อ๋อ
ตัวผู้คือเราเก็บไว้ก่อนแล้ว
ครับ
เก็บไว้ก่อนหน้านี้
อ๋อเหมือนกัญชาเลยเนาะต้องแยกผู้แยกเมียผสม
ใช่ต้องประมาณนั้นเลย ถ้าระวัง อันนี้ก็จะเป็นบางทีนี่หลงหน่อ นางหลงหน่อนางไม่ยอมออกลูกเลย
อ้าว
ก็จะมี
<laughs> ทำไมเหมือนคล้ายๆพญานาคกันนะ
ใช่ แต่ไม่มีใครมาขอหวย
อ้าว รีบๆขอนะ
เยอะ
เนะ เนี่ย งวดที่แล้วเฉียดสามตัวเนี่ยงวดนี้ตรงๆไปเลยแล้วกัน
ฝนตกหนักๆเข้าลูกร่วงเยอะ
ครับ
ไม่ถึง ของเขา จะมี แดงลูก เดี๋ยว
อืม
จะพามาดู
อ๋อนี่คือมันสำปะหลังที่พี่ปลูก
อันนี้ของพี่เขย
อ๋อ
ของพี่อยู่ฝั่งนู้น
อันนี้กี่เดือนแล้วก็ไม่รู้เล็กจัง
อันนี้ขอแบ่งขอแบ่งเขา พาไปดูเอ่อต้น เพาะจากเมล็ด อันนี้ก็สวยสีสวย
ต้นเพาะจากเมล็ด
ติดฉาก ติดฉาก กว่าตอนนี้ชื่อ
โอ้แต่ดินนุ่มมากเลยครับพี่
ไม่ให้ฝนมาตัดหญ้า
อันนี้ก็จะมีเสียงถุงก๊อบแก๊บหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วย
ตัวนี้จะแดงทั้งต้นเลย แดงเข้มๆโอ้ยสวยสวย
โอ้โห
สวยจริงเนาะสวย
ดูได้
ดึงดีๆถึงขาด
อันนี้จะลง ไม่เป็นไร
ขาดอยู่แล้ว
เดี๋ยวก็จะตัดแล้ว
อ๋อเดี๋ยวจะตัดแล้ว
โอ้โห
มาดูของพี่กัน
ร่วงเลย
เหมือนแช่อยู่ใน
นี่มีสุก
โอ
ตู้เย็นเลยนะครับ
อัน้นี้สุกสุกอันนี้เอาไปแช่ตู้ฟิตแล้วเอาออกมากิน
สวยมาก
อืม
ความฝาด
ตัดเลยพวงนี้
ไหนดูหน้าสิดูหน้าสิ
ความฝาดก็จะหายไป
เข้าไปแนบหน้าสิ เออดีๆยังไม่ถ่าย
นี่ลองชิม อันนี้ลูกสุกลูกสุก
อืม
มันจะหวาน
ชิมเลย ชิมเลย
กินเลย
ชิมให้หน่อย ชิมให้หน่อย
โอ้ยนี่สุกจริงเหรอพี่โอ้ยสุกเลยเนี่ย
สุกจริงสุกเลยอะสุกแบบนิ่มเลยอะ
หวานเจี๊ยบ ต้นนี้ถ้าถ้าทานสุกมันจะหวานค่ะแต่ถ้าทานแบบว่าระยะแบบนี้มันจะฝาด
พี่กรณ์นักชิม
มันจะฝาด
อืม
พี่กรณ์นักชิม อันนั้นฝาดนะคะ
ผสม
ผสม
เพราะแทนนินจะเยอะ
อ๋อพี่เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นลูกที่ดำเลยนะคะก็จะหวานหวานไหมคะพี่นัท
สารแทนนินจะเยอะ
เฉียบเลยเหมือนเหมือนเหมือนตากแห้งเลยอะเหมือน
เฉียบเลย
แต่
ใช่
อบแห้ง
ถ้ากินลูกอย่างนี้ยังติดฟัน
แต่ว่าถ้าลูกขนาดในมือเนี่ยยังติดฝาดนะคะ
เพราะว่า สีแดงนี่ส่วนมากมันจะมีความฝาด
อ
สารแทนืนินมันจะเยอะกว่าสี
ม
อ้าวถ้างี้ผมซื้อไปเนี่ย
อันนี้ที่ที่หนูซื้อไปคือพันธุ์นี้ไหมคะ
ไม่ค่ะอันนี้เป็นพันธุ์ที่เพาะจากเมล็ดของที่สวน
หนูยังหนูยังไม่เคยได้ใช่ไหม
มีค่ะยังมีต้นเดียวนี่แหละ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
วิธีทานถ้าจะให้อร่อยตัวนี้ต้องเอา ถ้าอยากจะทานแบบสีดำเลยต้องเอาไปฟิต
อืม
ฟิตอย่างเดียวเลย
เอาไปฟิตแล้วก็พอมันแข็งแล้วก็ออกมาให้มันละลาย
แล้วก็ฟิตใหม่
ละลาย ไม่ต้องฟิตค่ะละลายแล้วก็ มันก็จะนิ่มลงแล้วความฝาดมันจะหายไป
อืม
อ่าแล้วก็
อืม คือลูกเขาเนี่ยที่ดำๆเนี่ยไม่ใช่เน่าใช่ไหมคะอ๋อ
ไม่ใช่ค่ะมันสุกมันสุก
มันสุก
มันสุก
นี่พี่ผมขอบอกความลับนิดนึง
มันสุก
มันบอกว่าเน่า
พี่กรณ์
อ๋อ มันสุก
<laughs>
มันสุก
ไม่รีบกินเน่าแล้วนะพูดอย่างนี้
ไม่รีบกินเน่าแล้วนะบ่นใหญ่เลยหนูบ่นใหญ่เลย
โคโคนิซี่ ใช่ไหม ก็แบบนั้นแต่ว่ารสชาติมันจะฝาดกว่าโคนิซี่
อืม
อ่ะ
อืม
แต่ถ้าคนที่ทานเพื่อสุขภาพ ดูแลเกี่ยวกับกระเพาะนะ
ครับ
ก็จะชอบเพราะมีสารแทนนินที่เราเคี้ยวๆไปแล้วความหวานมันก็มีปนมันก็จะ ทานง่ายกว่าที่เราจะไปทานกล้วย
อืม
เนี่ยค่ะ เนี่ยมันมีสุก พอมันได้อายุแล้วมัน อินทผลัมเนี่ยถ้าได้
ก็คือตัวนี้คือเก็บช่วงนี้เลยใช่ไหมพี่
อันนี้สามารถตัดได้
อืม
อืม
อันเนี้ยที่เหี่ยวนี่ไม่ใช่อะไรนะมันเกินอายุมันแล้วมันก็ มันจะเอาลูกมันทิ้ง นิสัยของเขาอ่ะคือเขาจะสลัดลูกเขา
อืม
ตัวเนี้ย เวลาเขาเขาแบกรับเยอะๆเข้าเนี่ยเขาจะ
เขาไม่ไหวใช่ไหม
สลัดลูกเลยเหี่ยวอย่างเงี้ย อืม
รับไม่ไหวเลย
อันนี้ต้นพันธุ์ เมล็ดจากเอ่อ ดาฮานนะที่ชิมสีส้มเมื่อกี้แหละ
อ่า แล้วต้นต้นไหนที่พี่บอกว่าต้นพันธุ์อะไรเจ็ดพัน คือพวกนี้ไหม
ก็ดาฮานนั่นแหละ
อ๋อ
อ่าตัวนี้คือ เราสั่ง เราสั่งมากินจากนอกนะ
ครับ
เราก็เอาเมล็ดมาเพาะ
อืม
จาก ต้นพันธุ์ที่เป็นสีส้ม
ครับ
มากลายเป็นสีแดง คือมันตาย
<laughs>
เพราะเมล็ดต้องคือมันจะไม่ได้แบบต้นแม่หรอก
มันแปลงแปลงร่าง
แล้วความฝาดเขาเยอะแต่ความกรอบเขาเหมือนนะเหมือนดาฮานเลยนะ
ครับ
แต่มันจะฝาด
แต่ถ้าปล่อยสุกอร่อยมาก
ใช่เอาไปสุกต้องต้องต้องทานแบบวิธีที่บอกอ่ะ คือไปฟิต ฟิตไว้สักอาทิตย์นึงก็ได้เอาออกมาละลาย
อืม
แล้วมันก็ถ้าอยากจะให้ดำอย่างนี้
ครับ
เราก็เอาไปตากแดดมันก็จะดำเลย
อืม
จ้ะ แต่เนื้อตัวนี้มันจะแข็งนะ มันจะแข็ง เนี่ยเมื่อกี้ทานรู้สึกไหมมันไม่เละนะ
ไม่เลย
อ่ามันจะแข็ง
อร่อยเลยครับ
ว่าพี่ว่ามันเหมาะที่
แจ๋ว
ตลอดชิมอะไรอร่อยตลอ
ก็เพื่อนๆผ่านมาเนี่ยก็แวะได้นะครับแต่ว่า
ด ใช่ค่ะ
ต้องจองนะ
ต้องโทรจองล่วงหน้านะคะ
ครับเพราะว่า
แต่ว่ามาชมสวนได้เนาะ
สวน เดี๋ยวย้ำอีกทีไล่ไล่ไล่อะไรนะ
แต่ว่าต้อง
สวนอินทผลัมไร่วราลีค่ะ
อ่า
อ่ะ
อ่า
สวนอินทผา
พูดให้ถูกสิพูดให้ถูก
อ่า
<laughs> สวนอินทผลัมไร่วราลีนะคะ หรือว่าบายพี่นกนี่เอง
อ่า
ค่ะ
location ไม่ยากครับเห็นอู๊ดเป็นต่อก็จอดรอตรงนั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้คนไปรับ
ไม่ยากมาเลยก็เป็นต่อมาก็มีถนน
เมื่อกี้หนูน่าจะได้ location นั้น
<laughs>
จะไม่แชร์ให้ใครเลยนะ
โอเค
ไปแป๊บเดียวเอง
อ๋อ
ครับ
เป็นหญ้า
โอเคเห็นเพื่อนๆเห็นภาพดำนี้ไหมครับก็คือเทคนิคของที่นี่ครับก็คือจะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะ อ่าก็คือใช้ผ้า ผ้าคลุมนะครับพลาสติกคลุม
เอ่อสแลนไหมเขาเรียกอะไร
หญ้าโดยตรงเลย
ครับเพื่อที่ให้หญ้ามันตายนะครับ
โอเค
โอเค
เราก็ เดี๋ยวเราก็เดินชมไปรอบๆบรรยากาศนะคะ ระหว่าง ทางก็จะมีทุกๆต้นเกือบๆหลายต้นเลยนะคะ ที่มีผลผลิตแล้วนะคะ ที่พี่พี่เอ่อพี่นกเปิดให้ดูแล้วอะค่ะ ก็คือทุกต้นนี่คือผลผลิตแบบสวยงามมาก แล้วก็เป็นไร่ที่ปลอดสารพิษ
เขาให้รหัสไปว่าหนึ่งสามหกอ่ะ
หนึ่งสามหก
อันนี้โลนึงก็เกือบถึง
งวดนี้เหรอพี่
แต่แต่ของพี่ยังไม่ออก
ห้าสามไปแล้วเอาไม่ใช่
ของพี่ยังไม่ออก แต่ว่าอันนี้มันกำลัง มันมันเป็นต้นที่ว่าเราเพาะเมล็ดไว้
เหรอคะ
ต้นนี้มันจะเหมือนต้นแม่ที่แข็งแต่ว่า อินทผลัม ถ้าออกปีแรกเนี่ยมันยังไม่เสถียรหรอก อ่ะ รสชาติมันยังไม่เสถียรมันออกปีแรกอ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นยังไงนะคะพี่
มันจะเหมือน
หนึ่งสามหก
เหมือนบาฮีแดงอะ
หนึ่งสามหกค่ะหวย
อืม
มันจะคล้ายๆ
งวดนี้เลยค่ะ
แต่เรา
คล้ายๆบาฮีเหรอคะ
แต่เราจะเพาะจากเมล็ดนะ
อ๋อทรงมัน
เราเพาะจากเมล็ดเลย
ทรงมันจะป้อมๆหน่อย
ใช่มันจะเหมือนเนี้ยบาฮีแดงแต่ว่าอันนี้มันยังไม่เสถียรหรอกเพราะว่าปีแรกปีแรกกับ
มันจะไม่เป็น อันนี้คือทานได้แล้วเหรอคะ
ทานได้ค่ะ
อ๋อชิม
อ้าวชิมสิ เออ
<laughs>
ของอร่อยต้องชิมอ้าวเออ
นี่นะคะ
ได้ยินเสียงไหม
กัดกัดตามยาว
อื
อ่าตาม
กัดกัดอย่างนี้
ม
ยาว
หนูกัดอย่างนี้
<laughs> กัดนี้ไม่อร่อยนะ
อ่าต้องกัดอย่างนี้
กัดเป็นไหมเนี่ย
อ่าต้องกัดอย่างนี้วิธีทานอินทผลัม
โอ้โห ไม่เป็นเลย
อ่ากัดตามยาวของลูกื
อ ม
กัดทีละครึ่งลูกคำใหญ่ๆ เคี้ยวไปเลย
อืม
เป็นไงบ้างรสชาติ
มีความ หวานปนฝาดนิดๆแต่ก็ถามว่าฝาด
อืม เหมือนแอปเปิลนะพี่
เหรอ
ยังยังมีความความฝาดแบบเห็นได้ชัดอยู่แต่ว่าก็หวานแบบชัดเหมือนกัน
อืม จะฝาดน้อยกว่าซ้ำเมื่อกี้เนี่ย
อืมแต่อร่อยค่ะพอเคี้ยวเข้าไปแล้วรวมกันแล้วคืออร่อย
อันนี้
เหมือนแอปเปิลเลย
อันนี้ก็ได้อายุแล้วนะแต่เขาอาจจะยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าออกปีแรก
อืม นี่ค่ะแต่ว่าพอเคี้ยวรวมกันแล้วคืออร่อยเลยนะ
นะ
คือกัดครั้งแรกคือฝาดจริงๆแต่ว่าพอพอได้เคี้ยวเข้าไปแล้วอ่ะ มันหวานมากกว่าฝาด มันหวานแล้วอ่ะอืม
อืม
เดี๋ยวเพลินๆมันกรอบ
ใช่ไหมคะใช่กรอบมาก
ถ้าคนฟันฟันดีก็จะว่ากรอบดีเลยแหละเนี่ยนะ
อันนี้โอเคเลยพี่ละมุนละมุน
อืม
มีถ้าจะเอามีตัดเอาไปไว้
ครับ นี่รสชาติละมุนละมุน
อันนี้ รอได้อีกอันนี้ตัดเอาไปแช่ตู้เย็นไว้แล้ว
อืม
ผมนึกว่าอินทผลัมก็พันธุ์ใดพันธุ์มัน <laughs> มีลูกเหลืองอย่างเดียวเลย
อร่อย
อันนี้ก็อีกพันหนึ่งนะ อันนี้ ลาเวนเดอร์
อ้าว
มีลาเวนเดอร์ด้วย
ลาเวนเดอร์ ลาเวนเดอร์นี่ลูกจะสีเหลือง อันนี้ให้ชิมอยู่ตัดไปแล้วแต่ว่ามันต้นยังไม่สมบูรณ์ก็เลย ไม่ได้ขายทีนี้
อืม
อันนี้ก็จะได้ขายโคนิซี่แล้วก็บาฮี แล้วก็อันเอส
ต้นหนึ่งนี่ผลผลิตอยู่ประมาณกี่โลครับพี่
อร่อย
เออ ถ้าบาฮีนี่ของพี่ก็น่าจะอยู่สักประมาณ ห้าหกสิบโลได้นะ
อืม
เนี่ยรู้ไหมอินทผลัมของพี่อ่ะ ซื้อทีไรนะ ลูกสาวคนเล็กหนูอ่ะ เดินหยิบตลอดหยิบทั้งวัน หยิบตลอดลูกเอาอีกแล้วเหรอ ไม่ทานเขาคือฝาดจริงแต่เขาทานนะลูกหนูสี่ขวบเองแต่ชอบ
ชิมดูก่อน
นี่พี่ท่าเหล็กสเปรย์ได้เลย
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเคี้ยวไปแล้วมันหวาน
พ่นปูดเลยครับ
อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยอันที่ชิมเมื่อกี้
จำนี้ผ่านไหม
ไม่ให้กิน
ชิมให้หน่อย เขาหวานได้นะ ได้เลย
วันนี้ก็วิวก็พามาชมเท่านี้ก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะอ่า inbox มาสอบถามได้นะคะ ว่าอ่าไร่อยู่ที่ไหนหรือว่าพี่จะสั่งซื้อได้ทางไหนบ้างนะคะ ก็ inbox มาสอบถามที่เพจเกษตรทำดีได้นะคะ หรือว่าช่องทาง YouTube หรือว่าเบอร์โทรวิวนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สอง สี่ หก วิวจะได้ให้ติดต่อกับพี่นกโดยตรงไปเลยนะคะ โอเค
แปลงนี้ก็ได้ปรับปรุงดินตามแนวทางของอาจารย์ภาคช่างเหล็กด้วย
ใช่ค่ะแล้วแปลงนี้นะคะ
อ่า
ใส่รอบที่สาม
เราก็ได้ปรับปรุงดินนะคะ
ใส่ครั้งที่สามแล้วอืม
ตามแนวทางของอาจารย์ประภาสช่างเหล็กด้วยนะคะ อินทผลัมแปลงนี้นะคะ ก็คือได้ทั้ง
ใครอยากได้เคล็ดลับกระซิบบอกมา
อ่า ใช่ค่ะ ใครอยากได้เคล็ดลับนะคะ แจ้งมาหรือว่ากระซิบกดกระดิ่งไว้นะคะ หรือว่าทักทักส่วนตัวมาได้เลยนะคะ ว่าเคล็ดลับดีๆของพี่นกนี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะแอบถามพี่นกไว้ให้นะคะ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่อง YouTube เกษตรทำดีให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ